มาสร้างโปรเจกต์เพื่อดูรายงานกำไรขาดทุนกันค่ะ ฟังก์ชันสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง รู้สภาพคล่อง รับงาน คุมเงิน คุมค่าใช้จ่ายแต่ละโปรเจกต์ได้อย่างมั่นใจ สำหรับช่องชื่อโปรเจกต์ตอนนี้มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เมื่อเราสร้างเอกสารจะมีช่องเพิ่มมาแบบนี้ ให้เราทำการคลิกที่ช่อง แล้วกดเพิ่มโปรเจกต์ได้เลยค่ะ ก็จะมีหน้าต่าง pop-up มาให้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราสามารถใส่ชื่อโปรเจกต์และเลือกลูกค้าที่เราดีลงานได้ด้วยนะคะ พอบันทึกแล้ว ครั้งต่อไปเราก็แค่มากดเลือกโปรเจกต์ที่เคยสร้างไว้ได้เลยค่ะ โปรเจกต์ที่เราสร้างไว้จะสามารถดูและแก้ไขได้ที่เมนูรายงานนะคะ หรือจะมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ในเมนูรายงานโปรเจกต์นี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งหน้านี้ก็จะรวมรายได้กับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นั้นๆ โดยรายละเอียดการคำนวณก็จะมีคำอธิบายอยู่ตรงนี้นะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามทีมงานของเราได้ตลอด 7 วันเลยค่ะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์และในแอปมือถือ สมัครใช้งานฟรีทุกฟังก์ชัน 30 วันค่ะ